สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวของทางบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังเลยครับ นะครับผม เรียกได้ว่าอยู่เฉยๆก็งานเข้าอีกแล้วนะครับบอสบิ๊ก เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ FC บอสบิ๊กสุดเดือด ดราม่ากันเองบนเวที แต่โยนความผิดให้บอสบิ๊กแบบนี้ สมควรไหม ป๊าด แม่นเกิดอีหยังขึ้นอีกเนาะ บัดทีนี้พี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม กะคือว่าแบบนี้นะครับ สืบเนื่องมาจากประเด็นดราม่า ก็คือของทางคุณดิวนะครับ พี่ดิวธีรพัฒน์นั่นแหละครับ ที่เพิ่นมีประเด็นดราม่านะครับ ไปขึ้นเวทีของทางคุณแพรวพราวนะครับ แล้วเพิ่นก็มีการดราม่ากันนะครับ กับทางน้องสันแล้วก็คุณแพรวพราวนั่นแหละครับพี่น้อง ที่ได้เป็นประเด็นเดือดกันนะครับ ล่าสุดนะครับ ทางพี่ดิวธีรพัฒน์นะครับพี่น้อง ก็คือได้มีการออกมาไลฟ์สดนะครับ แล้วบัดทีนี้คือก่อนหน้านี้นะครับ ทางพี่ดิวธีรพัฒน์เพิ่นก็ได้ออกมาไลฟ์สด แล้วก็ได้มีการขอโทษขอโพยนะครับ คุณแพรวพราว FC คุณแพรวพราว FC น้องสันแบบเนี้ยครับ แล้วก็ FC ฝั่งบอสบิ๊กแบบเนี้ยครับ ก็คือเพิ่นก็ขอโทษเบิดนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ รับจบขอโทษ ยอมรับผิดประมาณเนี้ยครับ ที่เป็นดราม่า แต่ว่าล่าสุดนะครับ ทางพี่ดิวธีรพัฒน์เพิ่นได้มีการไลฟ์สดแล้วก็ขายครีมเพิ่นแหละครับพี่น้อง แต่ว่าบางช่วงบางตอนนะครับ เพิ่นมีการก็ได้ฮ้องไห้พี่น้อง ได้ฮ้องไห้แล้วก็บอกว่า เพิ่นเนี่ยก็รู้สึกแย่ รู้สึกดิ่งประมาณเนี่ยครับ รู้สึกแบบเจอแต่เรื่องดราม่าบัดทีนี้พี่น้อง แล้วพอมาเห็นนะครับ บอสบิ๊กนะครับ เล่นสตอรี่เพลงสตรอเบอรี่ สตรอเบอร์แลนะครับพี่น้องนะครับ เพิ่นก็แฮ่งดิ่งไปอีกประมาณเนี่ยครับพี่น้อง คิดว่าบอสบิ๊กว่าให้เจ้าของประมาณเนี่ยครับ นะครับผม ก็หาว่ามาเห็นเพลงสตรอเบอร์แล สตรอเบอรี่นั่นแหละครับ ที่บอสบิ๊กลาวเล่นไปในสตอรี่เพิ่นนะครับพี่น้องนะครับ บัดทีนี้เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเนาะครับ ก็คือทางเพจนะครับ ดราม่าจังกับเพจสบายดีทูเดย์นะครับ เพิ่นโพสต์ไว้แบบนี้นะครับ โพสต์ว่า ดราม่าอีกแล้ว คุณดิวร้องไห้เสียใจ คิดว่าบอสบิ๊กด่านะครับ ก็คือสตรอเบอรี่ สตรอเบอร์แลนด์นะครับพี่น้อง จริงๆอะมันไม่ได้เกี่ยวกับพี่ดิวธีรพัฒน์เลยนะครับพี่น้องนะครับ หลังจากนั้นนะครับ พอ FC บอสบิ๊กเห็นนี่ก็รู้สึกบ่โอเคนะครับ หลายๆ คนก็บอกว่าเพลงนี้ทางบอสบิ๊กเนี่ยเพิ่นเล่นก่อนที่พวกเจ้านะครับ ก่อนที่พี่ดิวสิไปขึ้นเวทีของคุณแพรวพราวอีก อย่ามาโยงเลยประมาณเนี่ยครับ บอสบิ๊กก็อยู่ของเพิ่นซื่อๆ คือสิโยนความผิดมาทางบอสบิ๊กประมาณเนี่ยครับ นะครับผม เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์บางช่วงบางตอนสู่ฟังนะครับ ท่านแรกพี่น้องเพิ่นคอมเมนต์ว่า อย่าโยงให้คนมาเกลียดน้องบิ๊กนะดิวนะครับ เพลงสตรอเบอรี่บิ๊กเขาร้องก่อนที่คุณจะไปขึ้นเวทีกับอีแม่ ก็คือนั่นแหละครับ ทางคุณแพรวพราวนะครับ ตั้งหลายวัน อย่าทำตัวเป็นผู้ถูกกระทำอีกคน เดี๋ยวจะพลอยให้ข่อยขี้เดียดเจ้าไปอีกคนนะ นะครับ FC ท่านนี้นี่เต็มๆ เลยครับพี่น้องนะครับ บอกว่าอย่ามาโยงนะครับ เพลงนี้เขาเล่นก่อนที่เจ้าสิไปขึ้นเวทีอีกนะครับ นะครับผม ท่านต่อมานะครับ ก็บอกว่า ถูกต้องครับนะครับ วิ่งเอง ร้อนเอง มโนไปเอง ถ้าไม่ไปขึ้นเอง ปัญหาก็ไม่เกิด ยังออกมาพูดเยอะ สังคมยิ่งมองแย่ลงนะครับ ซึ่งทางพี่ดิวลาวก็บอกว่าลาวมาได้ยินเพลงสตรอเบอร์แลนะครับ ที่บอสบิ๊กเล่นนะครับ ก็คิดนะครับ ก็คิดดิ่งไปอีกนะครับ คิดว่าบอสบิ๊กว่าให้เจ้าของหรือเปล่า ประมาณเนี้ยพี่น้องนะครับ แล้วก็ FC ท่านต่อมาเนาะครับ ก็ไปในทิศทางเดียวกันพี่น้อง ท่านนี้ก็บอกว่า คลิปสตรอเบอรี่มีแต่คนนะครับ ขออภัยครับ คลิปสตรอเบอรี่มีแต่ก่อนเจ้าสิขึ้นเวทีนั่นอีก เขาทำเล่นกัน กลายเป็นบิ๊กรับจบอีกละตินะครับ ความหมายก็คือว่ากลายเป็นบอสบิ๊กผิดอีกแล้วบ่ ประมาณนี้พี่น้องนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับ ท่านสุดท้ายพี่น้องนะครับ ท่านนี้คอมเมนต์ว่า ทำไมทุกๆ สิ่งทุกๆ อย่างที่เกิดขึ้นต้องโยงบิ๊กตลอด ทั้งๆ ที่บิ๊กไม่ได้เริ่มนะครับ แต่กลับเป็นคนที่ต้องปิดจบทุกเรื่อง หยุดทำร้ายบิ๊กเสียที พอเถอะ ถึงฉันจะดูอยู่ห่างๆ แต่ก็รู้ว่าบิ๊กเป็นคนอย่างไร เพราะว่าภาพผู้ชายคนหนึ่งนะครับ ใส่ชุดสีดำ นั่งร้องไห้อย่างเจ็บปวดอยู่ข้างตู้ ยังอยู่ในความทรงจำ รักผู้ชายคนนี้โดยไม่มีข้อแม้ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ FC ท่านนี้ก็คอมเมนต์ได้ดีมากๆ พี่น้องนะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นนะครับของ FC บางท่านบางคน ผมก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ บอสบิ๊กอยู่เฉยๆ นะครับ ก็โดนโยงอีกแล้วนะครับพี่น้องนะครับ พี่ๆ น้องๆ มีความคิดเห็นจั่งใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆ ไปครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ